วันนี้บิรุซังก็จะมารีวิวร้านอาหารในหมู่บ้านบิรุซังนะครับร้านที่กินประจำเลยนี่กลับมาจะต้องกินก็คือร้านส้มตำสมัยนี่ ส่วนใหญ่จะกลับมาตอนปีใหม่นะแต่ว่าปีใหม่เนี่ยร้านสมัยเนี่ยเขาชอบปิดร้านไม่รู้เป็นไรบิรุซังกลับไปทีไรไม่ค่อยได้กินทุกทีเลยปิดร้านปีใหม่วันนี้ก็เลยต้องรีบมาก่อนปีใหม่นะครับนี่ร้านสมัยส้มตำ ร้านนี้นะก็เคยลงนี่ด้วยอะไรตลอนชิมนะเห็นไหมก็บอกเป็น สมัยส้มตำปากปลาแดกคือปากปลาแดกจริงๆแต่แซ่บสุดนัวสุดในหมู่บ้านสหกรณ์อันนี้คือเจ้าของร้านนี่คือสมัยหน้าตาอย่างนี้วันนี้เขาไม่อยู่เขาไปนวดขามา แล้วเราก็ชอบมากินอันนี้คือเป็นปลากรอบเขาก็มีปลากรอบมี อันนี้คือเนื้อใช่ไหม แล้วก็เป็นปลาอันนี้อีก แล้วก็มีเป็นไก่ย่างตรงนี้นี่ที่ชอบก็คือเป็นไก่ย่างแบบเนื้อหน้าอกเลยปกติไก่ย่างเนื้อหน้าอกจะไม่ค่อยมี อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นตับไก่หรือเปล่าไม่แน่ใจเป็น น้ำตก อ่ะโอเค อันนี้เป็นหมูเอาไปทำน้ำตกลาบได้แล้วก็นี่อันนี้นะครับเนี่ย
สามชั้นย่าง
อ๋อ สามน้ำย่าง น่ากินทั้งนั้นเลย แล้วในร้านนี้เขาก็จะประมาณ ป่าไม้นิดนึงเป็นคนรักป่าไม้
นี่ดูไอ้ข้างหลัง
รีวิวที่ใส่ช้อนส้อมครับเอาครกหินมาใส่ช้อนส้อมแล้วดูอู้ใส่สักขนาดนี้ใครจะกินเยอะขนาดนี้นะ
ละ
นี่อันนี้คือเมนูที่บิวซังชอบกินคือจะต้องเป็น
นี่
ตำแตงไทยไม่ตำแตงไทยตำแตงแต่เป็นตำไทยแล้วก็ใส่ด้วย
นี่ ตำ ตำซั่ว
ขนมจีนก็เรียกตำซั่วนั่นเองต้องเอาแบบไม่เผ็ด ตอนเด็กคือไม่เผ็ดด้วยแล้วก็ล้างครกด้วยแต่ตอนนี้คือพัฒนาคือไม่ต้องล้างครกเอาแค่วิญญาณพริกก็พอแล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี้เขาใส่อะไรทำไมมันถึงเป็นม่วงๆเนี่ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
อืม
ทำไมมันกลายเป็นสีม่วง
ดอกดัน
อ๋อดอกอัญชัน ข้าวเหนียวไม่ดำนี่คือข้าวเหนียวขาวนะจ๊ะ
อืม
เป็นข้าวเหนียวขาวแล้วก็ใส่ดอกอัญชันสีม่วง
อืม
อ่ะขอบคุณแม่ที่ตำอะไรเนี่ย
นี่ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า แล้วก็ใส่พริก2 เม็ด
อืม
อ่ะเรามาลองมาชิม ส้มตำตำซั่วตำมั่วหน่อยสิอ่ะตำซั่ว
เอาจานป่าขอจานป่าใบลูก
นี่ไงตำเปล่า
ไหน
นี่ไงเปล่ามันเนี่ยอ่ะดูสิ1 2 3
ไหนจานเปล่าแม่จะทิ้งเนี่ย หนูขอจานเปล่าใบ จานเปล่าใส่เปลือก
รสอร่อยมาก
จะใส่เปลือก
บิวซังจะชอบกินรส ไม่เผ็ดแล้วออกเปรี้ยวๆอันนี้คือแบบ
นี่เผ็ดไหม
ได้จากใจอันนั้นไม่กินเพราะบิวซังไม่กินปลาร้า
ใบเดียวใบเดียว
ข้าวเหนียว เป็นแบบอัญชันตรงนี้ ส่วนปลานี้เราก็ต้องใช้มือกิน มันจะ กร่อยๆกรอบๆอันนี้รสชาติเนี้ยทวินหามานานตั้งแต่ญี่ปุ่นแล้วไม่ได้กินมานาน เหมือนเหลือผ้าเหมือนผ้ามากๆดูความส้มตำความนัวความกุ้งสิอูดกุ้งนี่แบบเป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนี่ยไม่ใช่แบบเป็นกุ้งฝอยนะอุ้ยมันน่ากินมากๆแล้วเผ็ดไม่เผ็ดเลยแล้วก็ เปรี้ยวๆอร่อย แล้วอันนี้ส้มตำปูปลาร้าอันนี้คือปูเป็นแบบปู อะไรปูนาปูเค็มใช่ไหมเป็นตัวตัวมาเลยนี้
อืม อร่อยปูเพิ่มไม่เค็ม
แล้วคุณนายแม่ต้องแหวกตรงกลางไว้เพื่ออะไรจ๊ะจะทำเป็นโดนัทส้มตำเหรอจ๊ะ ส้มตำทวินหามานานอยู่ญี่ปุ่น มันเลอผ้า เสียดายนะวันนี้มาไม่เจอเจ้าของร้านเจ๊ใหม่นะไม่งั้นจะได้สัมภาษณ์นะเจ๊ใหม่นี่ปากปลาแดกยังไงเดี๋ยวคนก็คงจะรู้
ปากปลาแดก
ก็เขียนไว้ในนิตยสารเนี้ยไม่ใช่ในหนังสือพิมพ์อะไรนะส้มตำปากปลาแดก
อืม ไม่เห็นตับอ่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นตับหวานของคุณนายแม่นี่ให้ดูเขาว่าตับให้ดูความตับ ตับสุดยอด แต่เสียดายที่บิวซังไม่กินเครื่องใน อ่ะตับหวานเป็นยังไงบ้าง หวานไหม ไม่หวาน
ทำไมมีลูกลวก
แต่กินเอากินเอาปกติตับหวานเขาต้องใส่
ต้องไม่ลวกต้องไม่เป็นน้ำเลย
ไม่ ไม่ใช่เขาต้องใส่อะไรนะ
ก็เหมือนลาบ
ข้าวคั่วใช่ไหมแต่ว่าคุณแม่ไม่ใส่ข้าวคั่วเพราะว่าอะไร
เออแต่แม่ไม่ใส่ข้าวคั่ว
มีเหตุผล
ฟันปลอม
ใช่ข้าวคั่วมันเข้าไปติดระหว่างฟันปลอมกับเหงือกมันทำให้ไปขูดจนแผลจนเป็นแผล ไม่ใช่กินไม่กินเพราะแพ้หรือว่านับถืออะไรเลยไม่กินข้าวคั่วนะ <laughs> เพราะว่ามีเหตุผล
แพ้แผลแพ้แผล
แพ้แผลใช่ และนี่ก็คือเศษซากอารยธรรมเรากินแบบผู้มีอารยธรรมคือกินแบบไม่เหลือเลยนี่ถ้าไม่เกรงใจนะจะยกถาดส้มตำนี่สดเลยเนี่ย อันนี้เราก็กินกันหมดแล้วนะค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ย มูลค่า250 บาทอู้ถูกมากๆอันนี้ทั้งถูกทั้งอร่อยแนะนำเลยควรมากิน อยากจะบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่สาก ดูสากเขานะจ๊ะอันนี้คือสากนะจ๊ะ นี่แหละมันอร่อยตรงนี้แหละสากเป็นสีวลึงนั่นเอง นี่เลยอันนี้ส้มตำสมัยปากปลาแดก อ่ะอิ่มอร่อยกลับละใครอยากจะกินแวะมาได้ที่หมู่บ้านสหกรณ์นะครับเข้ามาข้างในเลยซอย34อยู่ตึกแถวประมาณคูหาที่4นะครับคูหาที่4ไปแล้วก็จะเจอหน้าร้านแบบเนี้ยเนี่ยมีป้ายส้มตำสมัยปากปลาแดกเนี่ยอันนี้คือมาจริงๆเลยอร่อยมากๆแนะนำ